ได้เวลากลับแล้วค่ะ ทุกคนคะก็เดินทางกลับนะคะ ก็ค่อยๆเดินไปนะคะ ค่ะค่อยๆเดินไปนะคะ กลับบ้าน เป็นยังไงบ้างวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนั่นแหละมาดูนะคะสำหรับ หลายๆท่านเนาะที่มาเดินออกกำลังกายกันนะก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะให้กับ หลายๆคนนะคะที่รักสุขภาพนะคะบางครั้งเรารับประทานอาหารค่อนข้างมากแล้วก็ ไม่มีเวลาเนาะออกกำลังกายเนาะนี่ก็คือว่าเป็น แบบอย่างที่ดีค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะทุกคนคะก็สามารถออกกำลังกาย ได้นะคะไม่ว่า จะเด็ก คนหนุ่มคนสาวนะคะวัยชรานะคะก็สามารถ มาเดินได้ค่ะนี่คือ สวนสุขภาพอย่างดีนะคะคุณจะเดินใกล้เดินไกล ได้หมดจ้ะแล้วก็อากาศดีด้วยนะคะ อากาศดี ปลอดภัยนะคะสำหรับทุกท่านนะที่แบบว่ามาเดิน มาจ็อกกิ้งมาวิ่งเล่นเนาะ ค่ะทุกคนก็นี่แหละยามเย็นค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะแล้วนี่ก็เป็นสวนแบบ เขาเรียกสวนราชพฤกษ์นะคะก็จะเป็น สวนเนาะ สวนต้นดอกคูณนั่นแหละภาษา ที่เขาเรียกกันก็คือสวนราชพฤกษ์นะคะทุกคนค่ะ นี่แหละ ก็เนี่ยดอกคูณกำลังจะเริ่มออกดอกนะคะกำลังจะจ่อดอกแล้วค่ะ นี่แหละสวนราชพฤกษ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังของเรานะจ๊ะทุกคนก็ ล้วนแล้วแต่ห่วงใยสุขภาพเนาะด้านหน้านู้นก็จะเป็นจุดที่แบบว่ามาผ่อนคลายนะคะมาแบบว่า มาลีลาดได้นะคะก็สำหรับท่านไหนที่ชอบ เต้นนั่นแหละชอบเต้นลีลาดหรือว่าเต้นแบบ เขาเรียกอะไรนะ เต้นอาราบิกเนาะแบบเย่ยวๆหน่อยอย่างเงี้ยนะคะออกกำลังกาย แต่ถ้าเราอยากจะเดินเบาๆเดินช้าๆจ็อกกิ้งอย่างเงี้ย เรียกเหงื่ออย่างเงี้ยค่ะก็ได้เลยค่ะตามสไตล์คุณเลยเนาะใกล้ไกล5 กิโล10 กิโล20 กิโลหรือว่า1รอบริมบึง2รอบริมบึง3รอบริมบึงได้หมดจ้ะทุกคนค่ะ แล้วด้านนู้นนะคะก็มีตลาดนะคะ มีตลาดน้อยให้ด้วยนะคะบางครั้งเรา จ็อกกิ้งออกกำลังกายแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีแบบว่า มีตลาดน้อยค่ะ ให้เราได้ซื้อของนั่นแหละซื้ออาหารนะคะการกินกลับไปบ้านด้วยโดยที่ไม่ต้องแวะตลาด ก็สะดวกแล้วก็ ดีมากค่ะ มีอาหารทุกอย่างจริงๆค่ะทุกคนเดี๋ยววันหลังแหละ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆค่ะ ไปเดินตลาดอีกครั้งนะคะ แต่วันนี้ไปไม่ถึงจริงๆค่ะ วันนี้เราก็ต้องขออนุค่ะ และนี่ก็จะเป็นเขาก็จะทำเป็นแบบว่ามีไดโนเสาร์ด้วยนะคะ ทุกคนด้านนู้นนะ ก็จะมีแบบสวนแบบเนาะสวนคูณสวนแบบต้นคูณเป็นพันต้นเลยนะตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณแบบนี่ตรงนี้เขาเรียกว่าหอสมุดนะคะ เป็นห้องสมุดสำหรับเด็กนะคะ เป็นห้องสมุดสวนดอกคูณนะคะ ก็จะมีไดโนเสาร์ให้เด็กๆไว้ดูด้วยนะคะ แล้วก็มีหนังสือให้เด็กๆได้อ่านด้วยนะคะ ตรงนี้นะก็บรรยากาศอีกสักหน่อยฝนตกลงมาเนี่ย บรรยากาศดีดีค่ะทุกคนดีมากนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขออนุญาตค่ะทุกคนจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณนะคะทุกท่านค่ะ